ลุ้นคืนดีหนักมาก หลังลงสตอรี่แบบนี้คล้ายกัน แฟนคลับลุ้นการกลับมาอีกครั้งของอั้มไฮโซพก เป็นคู่รักที่หลายคนต่างเสียดายมาก เพราะทั้งคู่นั้นประกาศเลิกรากันอย่างชัดเจน เมื่อช่วงต้นปีนี้เองค่ะสำหรับอั้มพัชราภาและไฮโซพก มีประเด็นข่าวใหญ่โตเรื่องมือที่สามทำให้หลายคนให้ความสนใจมากขึ้น แต่สุดท้ายเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ ซึ่งทางไฮโซพกก็ได้ออกมาโพสต์อย่างชัดเจนว่าประกาศยุติสถานะลง เมื่อตั้งแต่หลังวันเกิดอั้มหลายคนสงสัยมากความรักครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น เพราะทั้งคู่เดินทางมาถึง ห้า ปีกับความรัก ซึ่งมีผู้คนมากมาย ต่างเสียดายความรักของคู่นี้ เพราะดูเหมือนว่าอะไรหลายอย่างลงตัว และสามารถไปกันได้ ตอนนี้ชาวเน็ตจำนวนมาก รวมไปถึงแฟนคลับของทั้งคู่ ต่างรอลุ้นให้สถานะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างสตอรี่ล่าสุดที่ได้ลงเป็นรูปน้องหมาด้วยกันทั้งสองฝ่ายทำหลายคนมองว่าลงคล้ายกันแบบนี้เหมือนจะนัดกันหรือเปล่า แต่ก็ต้องเข้าใจว่าทั้งสองคนนั้นรักในเรื่องของการเลี้ยงสุนัขทั้งคู่ เอาเป็นว่าภาพนั้นจะน่าลุ้นข่าวดีมากแค่ไหน เราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ